สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามากี่ข้าวเขียบ ข้าวเขียบข้าวโป่ง กี่แบบสมัยเก่าเฮาใส่ไม้งามกี่ ได้ข้าวเขียบมา ไปเห็นอยู่ในตู้ เห็นอยู่ในตู้ มันติดกัน มันแข็ง มันติดกัน แกะบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง มันเอาอังไฟก่อนติ อังเบิดนี่บ่ มันอ่อนก่อน มันติดกัน มันแข็ง มีข้าวก่ำ ข้าวขาว ทางนี้ข้าวขาว ทางนี้ข้าวก่ำ ก่ำข้าวขาวพร้อม มันโดน มันติดกัน มันแข็ง ฉีกออกจากกัน กี่ข้าวก่ำก่อนเนาะ กี่ข้าวก่ำก่อน เดี๋ยวกี่ให้เบิ่ง กี่ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง กี่ข้าวก่ำกัน หมุกลงใส่กันแล้ว กลับด้านเนาะค่ะ กลับด้าน กลับด้าน ที่จริงถ้าเฮากี่ใส่เหล็กย่าง แผ่นเพิ่นสิเสมอกัน นี่ไหม้ก่อนแล้ว บ่ได้ เดี๋ยวต้องไปหาเหล็กย่างมาก่อน เออ บ่เป็นไร ไปเองดอก บ่ได้ บ่ได้ กี่บ่ได้ดอกแบบนี้ สุดท้ายก็ได้ซี่กี่ใส่เหล็กย่างคือเก่า เพราะว่าแผ่นมันโกบลง ถ้าเฮาใส่ไม้น้อยโพด แบบนี้ต้องใส่ปั้นข้าวกี่ ใส่ปั้นข้าวกี่ กี่ข้าวกี่ จั่งซี้ กี่แบบนี้แผ่นมันจั่งบ่ม้วน ยายกินบ่ข้าวเขียบสิกี่ไว้ให้นี่ ไฟสิมอดก่อน เออ ข้าวเขียบอยู่ในตู้หั่นแหล้ว ก็ละเมี้ยนดีหลายมันก็ลืมจั่งซั้นละ บ่กี่หลายแผ่นดอก รอกิน รอกิน ถ้ากี้ใส่ไม้อันนี้มันก็สิอ่อนลง แหลวลง กี้บ่ดี สุดท้ายก็ต้องมากี้ใส่เหล็กปิ้งคือเก่า กี้ใส่เหล็กปิ้งคือเก่าพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย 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 ตาแซ่บบ่ ถ้าบ่อยากให้แผ่นมันม้วนเข้าจั่งซี้เนาะ ให้กี้ใส่เหล็กปิ้ง แล้วก็พยายามพลิก พลิกดูๆ พอแผ่นมันอ่อนแล้วก็ให้พลิกใหม่ พลิกด้าน พลิกกลับด้านเนาะค่ะ อย่าใส่ไฟร้อน ถ้าใส่ไฟร้อนมันจะไหม้ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ ฮะ แม่หนึ่งมีแปดตัว แม่หนึ่งมีสี่ตัว มันรวมกันตัว มันไปหากัน แม่นั่นก็เหลือสามเด้ ติตีก็เหลือสาม พอมันเริ่มเป็นแบบนี้ พลิกข้างเนาะค่ะ พลิกข้าง
ช่วงนี้ก็พี่น้องหลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับ ก็ได้ขึ้นมาจากของการเฮ็ดงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ต่างจังหวัด หรือกรุงเทพมหานคร ก็ได้มาอยู่นำกับครอบกับครัวนะครับ หาพ่อหาแม่ ครับ ก็ด้วยทางมื้อนี้นะครับ ได้รับแจ้งจากทางผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็มีความประสงค์ว่าครับ ว่าอยากให้
เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศปีใหม่
ให้สนุกสนานกัน
อวยพรปีใหม่ให้ลูกบ้าน
เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ ก็
คุณยายมาเลาะเบิ่งไก่เอาละ ย่างมาละ
โดยจุดประสงค์อยากให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่น ให้มันคึกคื้น ที่ทางศาลากลางบ้านเฮา
ถ่ายคลิปอยู่คุณยาย ถ่ายคลิปอยู่
มาฉลองปีใหม่ก็ดี
นี่เด้
ทางเจ้าภาพเพิ่นใจดี
ยายคนสวย เสร็จไปแล้วหนึ่งแผ่น นี่แผ่นที่สอง
ให้กับพี่น้องบ้านเฮา
แซ่บบ่
ม่วนกันครับ สำหรับ
แซ่บบ่ยาย ตาแซ่บบ่ เหลืองอุยหุย
มื้อแลงก็สิมีการเข้าดาวน์ขึ้นทางญี่ปุ่นนะครับ
มื้อแลงเพิ่นให้ไปเข้าดาว มื้อแลงเพิ่นให้ไปเข้าดาว
ทางศาลากลางบ้านสิจัดไปฮอดประมาณ
ศาลาประชาคม
2 ทุ่ม
ตาแซ่บบ่พี่น้อง
แล้วก็นี่ก็มีการ
น่าอร่อยไหม
ได้จับสลากนำนะครับ ของขวัญปีใหม่ บ้านกับเจ้าของเรา
กรอบ กรอบมากๆ กรอบมากๆ กีเสร็จแล้ว
ขอย้ำประชาสัมพันธ์อีกเทื่อนึงนะครับ มื้ออื่น
อร่อย
การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่